อยครับทุกคน ตั้งกล้องแป๊บ โอเค ปิดเพลงก่อน ปิดโคมด้วย ลุย ลุยครับ ลุย ลุยครับ ลุย มาแล้ว มาแล้ว พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง เฮ้ย รู้สึกตึงๆนิดนึงนะ รู้สึกตึงๆนิดนึง โอเค อัดจอแล้วใช่ไหม เอ้ย จอยังไม่อัดดีกว่า อัดจอด้วย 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 เออ อัดจอ แล้วก็นี่ครับ นะ ที่ปิด perk ของเรา ของเรา ที่ปิด perk ของเรานะครับ เธอมาดูไงใช้ perk อะไร ไม่น่ามีคนเข้ามาดูหรอกนะ ขอโทษนะครับที่ทำให้หิว แต่มันจำเป็นจริงๆ โอ้โห น้ำข้างๆก็ไม่มีด้วย คอแดง <coughs> เออ บอกก่อนนะครับ ในตอนแข่งเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะ อาจจะไม่ค่อยอ่านเม้นต์ด้วย จริงจังด้วย ก็มันแข่งอะนะ ก็ต้องเอาให้ชนะเต็มที่ <coughs> ผมก็จริงจังมาหลายทัวร์แล้ว แต่ว่า นั่นแหละ ก็ได้ไม่เต็มที่อะ ที่แปดงี้ ที่สิบหกทีมงี้ ไม่เคยไปสี่ทีมเลย มาแล้วไง เดี๋ยวดูก่อนว่า perk มัน เรียกว่า ว่ารูปมันปิด perk ให้หรือเปล่า โอเค ปิดให้อยู่ ปิดให้อยู่ โอเค จัดเลย <coughs> แหม ทั้ง stream ด้วย ทั้งอัดด้วย ไหวปะเนี่ย โอเค เจอคนละ โคตรไว เจอไวมาก โอ้โห ไม่โดนเลย เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับทุกคน เขาน่าจะวนอะ วนปะ โอ้ เสียดายเลย แป๊บนึงนะครับทุกคน ไม่ไหวว่ะ ปิดอัดดีกว่า มันแหลกอะ <laughs> จริงๆนะ มันแหลก เรียบร้อย ตีเลยแล้วกัน เสียเวลามากเลยอะ เอาตรงปะ มีตายากหรือเปล่า อืม ปลายากมากอะ พอเจอคนเล่นเป็นอะ อย่างนี้เสียเวลาเนี่ย ตรงนี้มีเครื่องสองเครื่องถือว่าได้อยู่ โอเค มีหนึ่ง สอง สาม สามเครื่องนี้ เขาปั่นช้าอยู่นะ พังประตูก่อน <coughs> เอ่อ จะมีคนปั่นไหม ต้องโซนสามเครื่องนี้ไว้ เพราะว่า จะได้ โซนง่ายๆหน่อย โอเค ไม้นี้เล่นแล้วด้วย เอาเดี๋ยว โบโล ไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้พลาดนะ เอาตรง เฝ้าเลยครับ ไม่ได้ปั่นใช่ไหมเครื่องนี้ คนนี้ไม่หลุดฮุกอ่ะ ดูก็รู้แล้วมาช่วยอย่างงี้ ให้เขาหลุดไปก็ได้ ผมไปหาคนเดียว นั่นไงผมบอกแล้ว หลุดฮุกแล้วก็น่าจะ เฮ้ย ไอ้เฟิงหมิน เฮ้ย ตายยาก โอ้ไม่โดน แทงหลังหรือเปล่า โอ้ไม่มี ขอบคุณพระเจ้า บอกแล้วเขาน่าจะมีหลุดฮุก ซ้ำเลยคนเนี้ย ฮะพี่เสร็จยังเฉย ต้องซ้ำอ่ะคนเนี้ย ปล่อยเมคไปครับ ตายยาก ได้อยู่พอเมคล้มอ่ะ นะมีคนถามว่าเสร็จยัง ยังทำไมอ่ะเสร็จไวยังอ่ะอุ้ย หวานไวเกิน สงสัยไม่น่ามีคนช่วยเมคอะเมื่อกี้ มีเหรอวะไอ้เมคมันอยู่แถวนี้นี่ โอเคเดี๋ยว หลงข้าวโพดอะ <laughs> เอาตรงนะหลงข้าวโพด เฝ้าเครื่องนี้ไปเลย โอ้โหเครื่องไกลอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะไปฮิวกันหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนเห็นเชอริวแวบๆปะ เรียบร้อยล้ม <coughs> เจ็บสามถือว่าคุ้มอยู่ อยากรู้ว่าจะมีคนอ้อมมาช่วยปะ คำเดียวเลย นี่ไงมีด้วย เห็นปะ อืม เดี๋ยว ไอเชอริวมีโบโลตลอดเลยเหรอ ไม่ได้แล้วครับต้องไปซ้ำเครื่องปล่อยไปเลย ทำมัน ต้องแขวนเสานี้อ่ะ โอ้ไปฮิวด้วย น่าจะฮิวตรงนั้นแหละ ตรงที่เขาโดนโบโลไทม์เมื่อกี้ หรือเขามีฮิวตู้วะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เห็นไหมคนนี้ก็ไม่มีบอลโล่อะ นั่นแหละ ไปละ ไปไหนละ อยากแขวนสองอ่ะ ขอแขวนสองหน่อยได้ปะ มีเสาใกล้ๆปะ อยากรู้แค่นี้ ไม่รู้เชอริวมันรอช่วยหรือเปล่า คำเดียวเลย เชอริวอะ ที่มันมี Borrowed Time อะ อุ้มเลยแล้วกัน ต้องแขวนสองครับ นั่นไง โอเค อย่างน้อยผมก็ได้แต้ม แต้มพิเศษนะ แขวนสอง เดี๋ยวแคปไว้ก่อน เออ แคปภาพไว้ โอ้โห ท่อ ทันไหมเนี่ย แย่ละ โอ้โห ปิดไม่ทันเหรอ ท่ออ่ะ โอ้ จบเลย ต้องให้เสือรอดสี่อ่ะ เสือผมอ่ะ ถ้าลงท่อทันอ่ะ จี จี ครับ นะ ส่งรูปนี้ให้ อย่างน้อยก็แขวนสองอะนะ แขวนสองได้อยู่